นั่นมันห้องน้ำคนลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนเงินทองก็หลั่งไหล
กลับกรุงเทพเลยวันนี้ กลับกรุงเทพเลยนะ
มาเป็นสาย
ไม่ต้องมาเที่ยวอีกแล้ว
ไม่ว่าฤดูใดเงินก็ไหลเข้ามาตลอด
กลับกรุงเทพเลยนะครับ โอเคไหมครับ
ความโชคดีกับฉันทุกวัน
หืม กลับเลย
จะเสาร์อาทิตย์หรือวันทำงานทุกนาทีจิตใจเบิกบานผ่องใส
กลับเลยแบบนี้น่ะ ไปไหนแล้ว
ยามเช้ายามสายยามบ่ายยามค่ำฉันก็โชคดี
ทำอะไรอยู่ในซอกนั้น
มีเงินไหลเข้ามา
น้องหาอะไร
หาตลอดเวลา
หาอะไรครับ
ฉันคือความโชคดีทุกอย่างดี
หืม กลับกรุงเทพเลยแบบนี้น่ะ
ดังที่ใจต้องการ
กลับกรุงเทพเลย
เงินไหลเข้ามาหาทุกวันคือความโชคดีความโชคดีอยู่ข้างฉัน
โอเคไหม ไฟช็อตนะ เข้าไปในซอกนั้นไฟช็อตนะครับ
เสมอมา
ไม่ให้มาเที่ยวแล้ว รอบหน้าให้พี่เฮงเฮงพี่รวยรวย
พระอาทิตย์ส่องฉายพระจันทร์เป็นดวงส่องสว่าง
น้องคุณนายแล้วก็น้องสุขสบายมาดีกว่า
ฉันก็ยังโชคดีมีเงินไหล้เข้ามาหาไม่ว่าจะสว่าง
เศรษฐีไม่ต้องมาแล วลูก ไม่ต้องมาเที่ยวแล้ว
หรือมืดฉันก็ยังโชคดี
นะ ไม่ต้องมาแล้วนะ โอเคไหม
พระอาทิตย์หรือวันทำงานทุกนาทีจิตใจเบิกบานผ่องใส
นะครับ หืม เป็นยังไง
ยามเช้ายามสายยามบ่ายยามค่ำฉันก็โชคดี
ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาเที่ยวแล้ว แบบนี้น่ะ ไม่ให้มาแล้ว
มีเงินไหลเข้ามา หาตลอดเวลา
ไม่ต้องตามนะไปไหนก็ไม่ต้องตามนะทีหลัง
ฉันคือความโชคดีทุกอย่างดีดังที่ใจต้องการเงินไหลเข้ามาหาทุกวันคือความโชคดีความโชคดี
สวัสดีพี่ๆครับเร็ว สวัสดีพี่ๆครับก่อนเร็วๆ สวัสดีพี่ๆครับ
อยู่ข้างฉัน
มาเที่ยวแล้วงอแง
เสมอมาพระอาทิตย์ส่องฉากดีทุกอย่างดีจิตใจต้องการ
มาเที่ยวแล้วน้องงอแงนี่ กลับกรุงเทพเลยวันนี้ไม่ต้องอยู่อยุธยาแล้ว
เงินไหลเข้ามาหาทุกวันคือความโชคดีความโชคดีอยู่ข้างฉันเสมอมา
อยู่ไหน
มา
ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ฉันรักความโชคดีความโชคดีคือฉันเดินไปทางไหน
นี่หนีบหนีบเลย แมวเลย ออกมาเร็วๆ
ก็พบเจอความโชคดี
อยู่กรุงเทพอยู่นี่นะ วันนี้
ทุกเส้นทาง
โอเคไหม
ที่ฉันก้าวย่างมีความโชคดีเคียงข้าง
ไม่ต้องตามมาเลยนะต่อไปเนี้ยไม่ต้องตามไปไหนเลยนะ
ตลอดเวลา ฉันคือคนโชคดี
อยู่บ้านเลยนะครับ
ฉันคือความโชคดีจะฤดูไหนจะเวลาใดมืดหรือสว่าง
นะครับ โอเคไหมครับ โอเคไหม
ความโชคดี
โอเคหรือไม่โอเค
ก็อยู่กับฉันตลอดเวลา
เอายังไง
ฉันรักชีวิตฉันรักความโชคดีทุกนาทีเพราะฉันคือความโชคด
สำนึกผิด หรือยังไง หรือมาขอโทษ หรือไง
ี
หืม
ฉันคือความโชคดี
ทำไม ต้องมานอนทำไมบนตีนคน
ทุกอย่างดีดังที่ใจต้องการ
ที่นอนไม่มีเหรอ
เงินไหลเข้ามาหาทุกวันคือความโชคดีความโชคดีอยู่ข้างฉัน
หืม ที่นอนไม่มีเหรอครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องมาแล้ว อยู่บ้านเลย
เสมอ มา
โอเคไหม อืม โอเคไหมครับ ติดจ้ะเลย ไอ้โม่ง โม่งจอมป่วน เดี๋ยวจะเปิดแอร์สักยี่สิบองศาเลย แกล้งแมวเลย ว่าไง อืม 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 ว่าไง ว่าไง อืม เอายังไง เอายังไงดีครับ ไปกลับกรุงเทพเลยไป สวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว ไม่ร้องทีครับ ทีหลังไม่ต้องมาแล้วน้องอ่ะ พาพี่รวยๆไปเที่ยวต่างประเทศดีกว่า เอาไหมเศรษฐีอยู่กรุงเทพเอาไหมครับ พาพี่รวยๆดีกว่า พี่รวยๆไม่น่าจะกวน มาตั้งกี่วันแล้วยังร้องเมี้ยวเมี้ยวอยู่นั่นแหละ ไปไหนอีก